Raven สอง หรือว่า Raven ทู อีกหนึ่งเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี จาก Netmarble ที่หลายๆคนน่าจะกำลังรอคอยให้มาเปิดในประเทศไทยนะครับ ซึ่งในตอนนี้ตัวเกมก็ได้เปิดเว็บไซต์แล้วก็เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวดอยจะพาไปดูกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าของเกม Raven สอง นะว่ามันจะต้องทำยังไงบ้าง รวมไปถึงของรางวัลที่ได้มันมีอะไรบ้างนะครับ และตอนนี้ทีมงานก็ได้ออกมาประกาศแล้วที่หน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการว่าจะมีอาชีพที่เข้ามาให้เล่นจำนวน แปด อาชีพนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวดอยจะพาไปรีวิวคร่าวๆว่า แปด อาชีพมีอาชีพอะไรบ้าง ใช้อาวุธอะไรบ้าง แล้วก็เด่นในด้านไหนบ้าง ถ้าเพื่อนๆเป็นแฟน Raven สอง หรือว่ากำลังรอคอยเกมนี้ให้มาเปิด ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไปดูข้อมูลในคลิปนี้กันได้เลย แนะนำเว็บไซต์เติมเกมสุดคุ้ม EasyCard จดทะเบียนในรูปแบบห้างหุ้นส่วนจำกัดถูกต้อง เติมถูกสะดวกปลอดภัย มีเกมให้เลือกเยอะสามารถเติมเกมได้มากมายหลายเกม ใช้บริการได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการเติมอัตโนมัติผ่านเว็บไซต์ easycard dot co dot th หรือว่าจะเป็นเพจ Facebook EasyCard Top Up รวมไปถึงสามารถแชทไลน์ไปสอบถามและก็เติมเงินได้ที่ at easycard dot game หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมเติมเกมต้องเติมกับ EasyCard เติมถูกเติมง่ายเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับเพื่อนๆที่อยากเปิดบอร์ดเกมออนไลน์แต่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ แล้วก็ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้ วันนี้ดอยขอเสนอ UgPhone บริการเช่าจอมือถือผ่านระบบคลาวด์ซึ่งเพื่อนๆสามารถเปิดบอร์ดได้หลายเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Nightcrow หรือว่าโยกัง และเกมอื่นๆอีกมากมาย ส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับก็คือแพ็กเกจ จี วี ไอ พี ซึ่งมันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงวันละ สอง บาทเท่านั้น แต่เราจะได้สเปคที่ดีขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ มีส่วนลดให้ด้วยอย่าลืมไปตามกันนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับ ตอนนี้ทางเกม Raven สอง Server Global ได้เปิดให้ Pre-Register หรือว่าลงทะเบียนล่วงหน้ากันแล้วนะครับ ซึ่งระยะเวลาก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หรือว่าวันที่ผมอัดคลิปนี้จนกว่าเกมจะเปิดตัวเลยนะ ช่องทางในการลงทะเบียนล่วงหน้าก็สามารถลงทะเบียนผ่าน App Store หรือว่า Google Play ได้เลย ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆใช้ระบบไหนอยู่นะครับ ซึ่งตัวเกมนี้ก็น่าจะเปิดให้บริการบน Epic Store ซึ่งเป็น Launcher ที่สามารถเล่นได้หลายเกมนะ ทีนี้เราลองมาดูของรางวัลลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ส่วน ในส่วนแรกก็คือม้วนอัญเชิญอาภรณ์ศักดิ์สิทธิ์ระดับวีรบุรุษ หรือว่าระดับ heroic นะครับ ก็น่าจะเป็นม้วนกาชาตัวละครล็อก ชื่อว่ากาลาสีแห่งขอบฟ้าตัวนี้ ซึ่งเป็นตัวระดับ heroic หรือว่าสีม่วง นอกจากนั้นนะครับก็จะได้แพ็กเกจพิเศษลงทะเบียนล่วงหน้าก็คือ หนึ่ง ล้านทอง หนึ่งร้อย น้ำศักดิ์สิทธิ์ ยาเพิ่มความเร็ว หนึ่งร้อย ขวด ยาเพิ่มพลังชีวิต หนึ่งร้อย ขวด หินเสริมพลังเกราะ สิบ ชิ้น แล้วก็หินเสริมพลังอาวุธ สิบ ชิ้น ถ้าดูจากตรงนี้ก็คือของแจกค่อนข้างน้อยนะ ไม่แน่ใจว่าทางทีมงานกำลังเตรียมกิจกรรมหรือว่าของแจกอะไรเพิ่มเติมระหว่างตัวเกมเปิดให้บริการหรือเปล่า ยังไงก็รอติดตามกันดูได้นะครับ ตอนนี้ในทาง Official Website ของเกม Raven ทู ก็ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับ ว่าจะมีทั้งหมด แปด อาชีพมาให้เราเล่นกันในเซิร์ฟเวอร์ Global อาชีพแรกนะครับก็คือ Berserker ใช้ดาบใหญ่เป็นอาวุธ อาชีพนี้ก็คืออาชีพที่จะบู๊ไปข้างหน้าโจมตีด้วยดาบใหญ่นะครับ สามารถโจมตีระยะใกล้เป็นวงกว้างนะครับ รวมไปถึงมี skill ที่จะพุ่งเข้าหาศัตรู นอกจากนั้น skill ซี ซี หลักของอาชีพนี้ก็จะเป็นการทำให้ศัตรูลอยแล้วก็ล้มลง Berserker ถือว่าเป็นอาชีพที่เล่นง่ายเข้าใจง่าย คล้ายๆกับ Berserker ในทุกเกมก็คือมุ่งไปข้างหน้าโจมตีศัตรูอย่างเดียวนะครับ เหมาะกับผู้เล่นที่ชอบเป็นแถวหน้าให้ปาร์ตี้บูทะลุดุดันวิ่งเข้าไปก่อนโจมตีศัตรูก่อนนะครับ อาชีพที่สองนะครับก็คืออาชีพ Destroyer ใช้หน้าไม้เป็นอาวุธ หน้าไม้ที่ Destroyer ใช้จะเป็นหน้าไม้ขนาดใหญ่นะครับ มีลักษณะคล้ายๆปืน นอกจากนั้นนะครับยังจะใช้อาวุธขว้างเก่งด้วยนะ การโจมตีของอาชีพ Destroyer เนี่ยอาจจะไม่ไกลเท่านักธนูนะครับ แต่ก็จะถูกชดเชยด้วย skill โจมตีวงกว้าง ซึ่งค่อนข้างมีประโยชน์ในการเคลียร์ศัตรูจำนวนมากนะครับทำให้ศัตรูอ่อนแอลง แต่ด้วยตัวที่อาจจะบางหน่อยนะครับ ก็อาจจะไม่เหมาะจะเป็นแถวหน้าก็อาจจะต้องอยู่แถวกลางๆนะครับ ก็เป็นแถวหลังไม่ได้เช่นกัน เพราะว่าระยะยิงไม่ได้ไกลมาก อาชีพที่สามนะครับ Deathbringer The Necromancer Deathbringer คือ Necromancer ที่อยู่บนเส้นแบ่งระหว่างความเป็นและก็ความตายนะครับ skill ส่วนใหญ่ก็จะเป็น skill เวทมนต์ธาตุมืดทำให้ศัตรูอ่อนแอลงด้วยคำสาปแล้วก็ debuff ต่างๆ อาวุธที่ Deathbringer ใช้นะครับก็จะเป็นไม้กายสิทธิ์ Hexing ลักษณะก็จะเป็นไม้เท้าที่มีลักษณะสั้นๆ อาชีพที่สี่ Assassin ใช้กริชคู่เป็นอาวุธนะครับ Assassin ในเกม Raven ทู ก็จะเป็นตัวละครผู้หญิง Assassin จะซ่อนตัวอยู่ในเงามืดคอยจับตาดูศัตรูและสังหารทันทีที่ศัตรูลดความระมัดระวังลง skill ส่วนใหญ่ก็จะเป็น skill ที่โจมตีรวดเร็วนะครับ มีบินเข้าหาศัตรูโจมตี critical เป็นอาชีพที่มีพลังโจมตีค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็ต้องแลกมากับการที่มีตัวค่อนข้างบาง อาชีพนี้ก็น่าจะถูกใจแฟนๆ Assassin ในหลาย ๆ เกมนะครับ อาชีพที่ ห้า อาชีพพระ Divine Caster อาวุธที่ใช้นะครับก็คือไม้เท้ายาว Divine Caster เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆพระในทุกๆเกม จะมี heal มี buff รวมถึงพลังโจมตีที่เป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ skill ส่วนใหญ่ก็จะเป็น skill buff นะครับ รวมไปถึง skill heal ที่จะทำให้เพื่อนๆในปาร์ตี้เนี่ยสามารถฟาร์มหรือว่าโจมตี monster ได้ดีขึ้น Divine Caster ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่คนต้องการในปาร์ตี้นะครับ อาชีพต่อไปอาชีพที่ หก Knight Ranger หรือว่าธนูนั่นเองนะครับ อาวุธที่ใช้ก็เป็นธนู ถ้าเทียบกับ Destroyer ที่มีหน้าไม้เป็นอาวุธ Knight Ranger ก็จะมีระยะโจมตีที่ไกลกว่ามากๆนะครับ skill ของ Knight Ranger ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ Ranger ในหลายๆเกม จะมีพวก skill Mark ที่จะทำให้โจมตีศัตรูได้รุนแรงขึ้น และด้วยตัวที่ค่อนข้างบางนะครับ การที่จะเล่น Knight Ranger ก็ต้องหาตำแหน่งยืนให้ดีๆ อีกหนึ่งจุดด้อยของอาชีพ Knight Ranger ก็คือ skill หมู่ค่อนข้างน้อย skill ส่วนใหญ่จะเป็น skill ที่โจมตีเป้าหมายเดียวนะครับ แต่ว่าจะแลกมากับความรุนแรงแล้วก็ระยะยิงที่ค่อนข้างไกล แล้วก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เล่นง่าย แล้วก็ได้รับความนิยมนะครับ อาชีพต่อมาอาชีพที่ เจ็ด Vanguard ผู้พิทักษ์ที่ใช้ดาบแล้วก็โล่เป็นอาวุธนะครับ Vanguard ก็จะคล้ายๆกับดาบโล่ในเกมอื่นๆนะครับ ก็คือจะเชี่ยวชาญทั้งโจมตีแล้วก็ป้องกัน เป็นแถวหน้าให้เพื่อนๆในปาร์ตี้บุกเข้าไปก่อนนะครับ ใช้ดาบโจมตีศัตรูแล้วก็ใช้โล่ป้องกันเพื่อนๆในปาร์ตี้นะครับ skill buff ส่วนหนึ่งของอาชีพ Vanguard เนี่ยก็จะเป็น buff ลดความเสียหาย buff เพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเองแล้วก็เพื่อนๆในปาร์ตี้ รวมไปถึงจะมี skill โจมตีที่ทำให้ศัตรูติด stun แล้วก็มี skill ดึงศัตรูเข้าหาตัวด้วยนะครับ อาชีพสุดท้ายอาชีพที่ แปด Elementalist Elementalist ก็จะเป็นอาชีพนักเวทที่ใช้ธาตุต่างๆนะครับ ถ้าดูจากคำอธิบายนะครับ มันจะมี skill พวกควบคุม mana น่าจะมี skill ฟื้น mana ต่างๆ รวมไปถึงความสามารถในการผสมธาตุต่างๆ แล้วก็โจมตีออกไปเป็นธาตุไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟ ธาตุน้ำแข็ง หรือว่าธาตุสายฟ้า จุดเด่นของอาชีพ Elementalist ก็คือจะเหมือนนักเวทในเกมต่างๆ นั่นก็คือจะโจมตีเป็นวงกว้าง โจมตีด้วยความรุนแรงเป็น damage เวทมนต์ ยังไงในรายละเอียดเชิงลึกของแต่ละอาชีพเดี๋ยวดอยจะทำมาแยกทีละอาชีพอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเกม Raven ทู ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันนะครับ ดอยทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วใต้คลิปคลิปนี้ ส่วนวันเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเนี่ยยังไม่ได้มีการประกาศออกมานะครับ ถ้ามีการประกาศออกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวดอยจะมาอัปเดตอีกสักครั้งหนึ่ง ส่วนคลิปการเล่นของแต่ละอาชีพรวมไปถึง skill ในแต่ละอาชีพเนี่ยเดี๋ยวดอยจะทำแยกทีละอาชีพมาลงทีหลังนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ